สวัสดีครับ การทำงานของแกนซักหรือชุดเกียร์หรือชุดคลัตช์พร้อมปัญหาต่างๆ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นขีดๆนะครับไอ้เล็ก ๆ ตรงนี้นะครับเขาเรียกแกนในนะครับ เอาไว้ล็อกจานซักนะครับ จะมีน็อตสำหรับล็อกกับจานซักตรงนี้นะครับ เมื่อตรงนี้ซ้ายหมุนฝาก็จะเป็นการซักนะครับ จานก็จะหมุนซ้ายหมุนฝานะครับ ส่วนตรงนี้คือแกนนอกครับ แกนนอกก็คือส่วนที่จะไปล็อกกับถังนะครับ ล็อกกับตัวถัง เวลาตรงนี้หมุนนะครับ ถังจะหมุนตามทันทีเลยนะครับ เป็นการปั่นแห้งครับ ส่วนยางตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีแหวนครับ ต้องใส่นะครับ มันจะทำให้ล็อกถังได้แน่นนะครับ ตรงนี้นะครับที่บอกนะครับอ่าคือแกนในนะครับ ตรงนี้เวลามันหมุนนะครับ มันจะหมุนจานซักอย่างเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้แกนนอกครับ มันจะหมุนถังให้หมุนนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือหมุนมันจะหมุนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปหมุนตรงพูเล่มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับสำหรับรุ่นนี้ แต่ถ้าหมุนด้าน แต่ตรงนี้เวลาเรามองจากด้านบนนะครับ มันจะหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนฝาครับ ถังจะหมุนฝาปั่นแห้งครับ แต่เวลาเราไปหมุนพูเล่จะต้องหมุนหมุนกลับทางครับ หมุนเป็นทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเป็นอ่าถ้าเราหมุนพูเล่นะครับ เราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะว่ามันกลับด้านกันครับ เวลาเราอยู่ทางนี้มันจะอีกทางหนึ่ง เวลาไปหมุนไปทางพูเล่ มันก็หมายความว่ามันเป็นการกลับด้านไปนะครับอมองจากทางหมุนฝานะครับ แต่เวลาหมุนถ้าเราไปหันไปทางพูเล่นะครับ แล้วเวลาเราไปนั่งหมุนพูเล่นะครับ มันจะเป็นการทวนเข็มนะครับ มีบางยี่ห้อก็อาจจะหมุนกลับด้านจากตรงนี้นะครับ ส่วนแหวนตรงนี้นะครับ ส่วนแหวนตรงนี้ใส่ผิดครับ ให้ดึงออกมาแล้วก็กลับทางใหม่ครับ มันจะมีด้านยางอยู่ด้านในนะครับ เอาส่วนที่เป็นเหล็กอยู่ด้านในนะครับ แล้วเอายางอยู่ด้านนอกนะครับ มันจะได้จับถังได้แน่นนะครับ ส่วนตรงนี้ใส่ผิดครับ ยังไม่ได้ถอดกลับนะครับ แหวนนะครับ ให้กลับเอายางขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือคันล็อกนะครับ คันล็อกแกนซักนะครับ การล็อกแกนใหญ่เนี่ยนะครับ แกนล็อกแกนใหญ่ แกนแกนนอกนะครับ แกนล็อกแกนนอกนี่นะครับ ล็อกแกนถังนั่นแหละนี่แกนล็อกนะครับ อันนี้คันล็อกนะครับ คันล็อกแกนถัง แกนหมุนถังนี่นะครับ แกนนอก ส่วนตรงนี้ อ่านี่เวลาซื้อต้อง test นะครับ หมุน อันนี้เรายังไม่ต้องหมุนคันล็อก ไม่ยังไม่ต้องโยกคันล็อกออกนะครับ เราลองซื้อลองนะครับ เวลาหมุนเนี่ยนะครับ จานมันจะหมุนแกนในอย่างเดียว อันนี้ปลดคันล็อกออกครับ อ่า สังเกตไอ้ตรงนี้คือก้าน ก้านเบรกนะครับ ไอ้ตรงนี้ของเฟืองนี้ก็คือเฟือง เฟืองเบรก ถ้าหากเราไม่ได้โยกคันล็อกนี้ออกนะครับ ถ้าไม่ได้โยกคันล็อกนี้ออก หรือโยกออกแล้ว ก้านเบรกหรือเฟืองเบรก มันมันไม่หลุดออกไปออกจากกันไม่แยกออกจากกันนะครับ มันก็จะแสดงว่ามันเบรกอยู่นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ มันก็จะรั้งนะครับ หรือเบรกแกนนี้ไว้นะครับ เบรกแกนนอกไว้ ไม่ให้มันหมุนนะครับ ดังนั้นแกนนอกก็จะหมุนไม่ได้นะครับ มันก็จะหมุนเฉพาะแกนในอย่างเดียวนะครับดังนั้นต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากตรงนี้ดึงแล้ว แล้วตรงนี้ก้านเบรกนะครับ แยกออกจากเฟืองเบรกแล้วนะครับ แล้วแกนนอกนี่ไม่หมุนนะครับ หมุนแต่แกนในอย่างเดียว ก็แสดงว่า แกนซักเสียเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าตรงนี้ดึงแล้วก้านเนี่ยมันไม่ยอมแยกออกจากกันนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เวลาหมุนนะครับเวลาปั่นแห้งนะครับไอแกนนี้จะถูกล้างนะครับจากเบรกตรงนี้นะครับมันจะล้างไว้มันจะไม่สามารถหมุนได้นะครับ ก็จะหมุนได้แต่แกนในอย่างเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับแกนซักก็ไม่เสียนะครับให้แก้ตรงที่ก้านนี่นะครับมันจะมีไอมีน็อตนะครับค้ำไว้นะครับน็อตนี่นะครับมันจะมีน็อตนี่นะครับอ่าเราก็ให้เอาประแจปากทรายไขน็อตตัวในออกก่อนครับแล้วก็หมุนน็อตตัวในเนี่ยขยับเข้ามานะครับแล้วก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับให้เข้ามาในนี้นะครับหมุนน็อตตัวนี้ให้เข้ามาชิดกับก้าคันล็อกนะครับ นี่คันล็อกแกนนะครับหมุนเข้ามาให้มันชิดเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วจากนั้นก็ลองดูนะครับ ลองดึงคันล็อกดูนะครับถ้าหากดึงแล้วก้านเบรก อันนี้คือก้านเบรกนะครับก้านเบรกตรงนี้อ้าออกมาได้นะครับอ้าออกมาจากเฟืองเบรกได้แยกออกมาได้นะครับก็จะให้ล็อกน็อตตรงนี้ให้แน่นนะครับหมุนให้แน่นนะครับอันนี้ก็เป็นนั้นว่าใช้งานได้แล้วครับ ส่วนยางตรงนี้นะครับ อของแท้จะเป็นยางที่ดีมากครับเป็นยางกันน้ำรั่วลงมาที่แกนซักตรงนี้นะครับถ้าน้ำรั่วลงมาที่แกนซักตรงนี้ก็จะอยู่ไม่นานก็จะเสียเลยนะครับเพราะฉะนั้นยางตรงนี้สำคัญนะครับส่วนของก๊อปนะครับยางตัวนี้จะ มันจะไม่แข็งแรงนะครับของก๊อปปี้นะครับของเทียมมันจะไม่แข็งแรงแล้วมันจะไม่ดีเป็นยางไม่ดีคุณภาพนะครับแต่ถ้าหากว่าเราซื้อของแท้มันจะเป็นยางที่ดีนะครับน้ำจะไม่ไหลลงมาตรงนี้ใช้ทนใช้นานครับสำคัญมากยางตัวนี้นะครับ ถ้าซื้อมือสองอันนี้ผมไปซื้อมือสองมานะครับตัวนี้นะครับ ไปซื้อมือสองมา ยางดีมากครับ ใช้ดีครับ ส่วนตรงนี้เวลาซื้อนะครับให้ขยับขยับก๊อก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 อย่างนี้นะครับถ้าขยับแล้วแน่นนะครับรู้สึกว่ามันแน่นนะครับก็แสดงว่าซื้อได้ซื้อมาเลยครับ แต่ถ้าเกิดโยกแล้วขยับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหลวมนะครับหลวมเลยแสดงว่ามันใกล้จะเสียแล้วไม่ต้องซื้อครับขอเปลี่ยนตัวใหม่ครับส่วนตัวนี้นะครับไอตัวที่อยู่ ข้างๆเนี่ยมันเป็นตัวเสียครับมันจะดึงคันโยกแกนซักออกนะครับเพื่อไปดึงก้านเบรกออกนะครับ ออกจากเฟืองเบรกนะครับ ดึงมาอย่างนี้คือสุดแล้วนะครับ อ่าเขาดึงสุดแล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องดึงสุดก็ได้นะครับไม่ต้องดึงสุดมันก็ล็อกล็อกอ่ามันก็ถังก็สามารถหมุนได้แล้วนะครับแต่การดึงสุดจะทำให้มันมันปล่อยน้ำได้รวดเร็วแค่นั้นเองครับ
สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ